คัน เอแซบเอแอบาบาบา เอบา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  เอบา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  อี
มาแล้ว
บ้านของเราอยากสร้างแล้ว
มาสร้างบ้านเลยสร้างบ้าน
เต้น
เออครับมาน้องตอมมานี่แล้วมาดูพี่ติวสร้างบ้านพี่ติวจะสร้างบ้านด้วยอิฐ
บ้านต้องเป็นแบบนี้ บ้านสองบ้านเลย บ้าน
ครับ พ่อต่อให้
มันยังไม่มี สี ไง บ้านยังไม่มีทวี
แล้วมันทวีมาใส่นะ โอเค
แต่บ้านนี้ไม่มีทวีบ้านนู้นต้องเล่นอย่างเดียว
เหรอ
เป็นร้านกาแฟบุงเช่
โอ้เปิดร้านกาแฟ เสร็จหรือยังครับบ้าน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรถแมคโครมาปรับพื้นที่ ให้น่าอยู่หน่อยเลยไปทำถนนทางเข้าบ้าน รถแมคโครมาช่วยกันหลายๆคัน
นี่ไง
อ๋อ
ถนนเข้าบ้าน
นะครับ
มีบ้านรถเป็นรูๆ
เออ
ใช่
นะ ไหนจะอยู่ยังไงล่ะบ้าน
บ้านก็นั่งดูทาง
เอามา อ๋อให้ใส่ให้มาพ่อใส่ให้
ต่อให้ตุย ต้องคันนี้
ข้างตามคันนั้นนะ นี่คันพี่ติว พอสมัยโอ้ยดำหลุดอีกแล้วดำคันนี้หลุดบ่อยจังเลย ใส่อันนี้นะก็แก๊กก็แก๊ก ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ก็แก๊กก็แก๊ก
คุณโก
โอเค ดำโชว์สิชัว อ๋อไม่เอาคันนั้นพังแล้วเก็บไว้เก็บไว้โอเควางไว้วางไว้ โอ้ไม่เอาไม่เอาคันนั้นก็พังแล้วครับอ่ะมาเล่นนี่มา มาเล่นรถคันนี้มา
จะทำให้ค่ะ
มันพังแล้วเดี๋ยวมันจะล้มทับนะ อันนี้แหละอันนี้แหละ เดี๋ยวพี่เจเล่นรถมาเนี่ยโอ้ยรถทำอะไรเนี่ยนี่เออมาดูนี่ โอ้ยจะล้มจะล้ม
อันนี้สนามบอลเล่น
นะครับ
ของลูกเขา
เอาขนดินเดี๋ยวขนดินไปถมตรงรอบบ้านดีกว่า รอบบ้านเดี๋ยวน้ำท่วมนั่นน่ะไม่มีดินเลย มันต่ำมากเลย
มันท่วมแล้วมันท่วมต้องไปแล้ว
โอเค
ไปบอกแมคโครโกซิลี่กัน
โกซิลี่
แมคโครโกซิลี่
ระวังระวัง
มาช่วย ตกน้ำท่วมเลยแค่ แมคโครโซเลย มันไปก่อน
ฮะ
มาแล้ว
เอาวิ่งตามถนนดิอย่าลอยฟ้าโอ้น้องแมคโครต้องวิ่งครับ
แมคโครโกซิ
แมคโครต้องวิ่งนะครับอย่าลอยฟ้า ก้มโกงก้มโกงก้มโกงโอ้ยเอารถแมคโครมาขนดินแล้วเอาโกง
มาแล้ว
มาแล้ว
ดึง
ขนดินเลย เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่รอบบ้าน ต้อมก็เคลียร์พื้นที่รอบบ้านครับ จบเลยครับโอ้ จบพื้นที่รอบบ้าน โอ้รถแมคโครทำงานอย่างหนักเลย <laughs> แอด แอด
อันนี้ได้
นี่จะโอ้ย เดี๋ยวพื้นที่รอบบ้านนะ
อุ้ยน้ำท่วมเยอะ โอ้ยน้ำท่วมมาแล้ว
มาแล้วโอเค โอ้ครับขนดินไปเลย โอ้ย โอ้ย ขุดคลองน้ำเหรอครับขุดคลองน้ำ
เฮ้ย ต้องเอาคันนี้ ค่ะ
ครับ
ตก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 
เอาไปเลี้ยงตรงไหนครับ อันนี้คนไปไหนครับ
คุณไปสร้างบ้าน
เนอะ <laughs> อ๋อครับโอ้น้องตอมเล่นดินครับโอ้เปื้อนหมดเลยเหรอ ไอ้รถขน รถขน โอ้อย่าขนเยอะครับค่อยมาขนรอบใหม่ก็ได้ครับ ถ้าขนเยอะมันวิ่งไม่ได้นะรถมันคันเล็กมากเลยครับ
ใช่คันนี้จะ คันนี้เป็นสปอร์ต
คือจะปวด
คันนี้เป็นเซวา
เอาลงก่อนนะขนทีละสองก้อน โอเคไปได้ไปได้
พ่อจับคันนี้ไปตามใจ
โอเค โอ้ยมันตกแล้วมันตกแล้ว โอ้มีรถคันนี้จัดของไว้ถอยคันนี้หนี แต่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 
ปี๊บปี๊บ
แต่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 ดัมคันนี้ให้ดูหน่อยครับ
ต่อให้หน่อย
มา
คันนี้
ดัมต่อถอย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 ดีดี
ปั้น
ถอยดีถอยดีดัมเบาๆครับอย่าดัมแรงถ้าดัมแรงมันก็หลุด แอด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 โอเค
รอให้น้อยนู่นน่ะ มันใส่ไม่ได้
ลองดูสิ
ไม่ได้
เอาคันใหญ่เอาคันใหญ่จกแล้วกันนะถ้างั้น โอ้นี่รถไถ โอ้ รถเข้าคิวเลยอ๋อเข้าคิวสองคันเลยครับ
เข้าคิวคันนี้เลย
โอเคได้เลย รถเข้าคิวถอย เดิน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 
ตอนนี้รถเสีย
รถเสียโอเค รถแมคโครทำงานครับรถแมคโคร
รถแมคโครไม่เสีย
นะรถแมคโครขุดดิน รถแมคโครขุดดินมีคนขับด้วยนั่นน่ะ
ไม่เป็นรูปปั้น
นะในรูปปั้น มีรถเกียรดินนะเนี่ยรถเกียรดิน อืม ครับโอ้
สนามเล็กๆของเราเสร็จแล้ว แผ่นนั้น แรกๆของเราเสร็จแล้ว แต่มัน ยังไม่มี